สวัสดีค่ะ วันนี้ยายวิไลจะพาทำขนมกล้วยสาคูต้นนะคะ ส่วนผสมก็จะมีกล้วยน้ำว้าสุก2 หวีค่ะ มี แป้งข้าวเจ้า50 กรัม น้ำตาลทราย250 กรัม เกลือครึ่งช้อนชา กะทิ2 กล่อง มะพร้าวขูด1 ลูก สาคูต้น200 กรัมค่ะ วิธีทำเราก็จะมาทำกล้วยก่อนมายีกล้วย แล้วก็ผสม กับแป้งข้าวเจ้าก่อนนะนี่ค่ะ นวดให้มันเข้ากัน กล้วยไม่ต้องละเอียดมากนะคะ ให้เราเคี้ยวได้เคี้ยวกล้วยด้วย ใส่แป้งข้าวเจ้า ต่อไปเราก็จะใส่น้ำตาลค่ะ น้ำตาลนี้เราก็ทยอยใส่คือกะว่าไม่ให้หวานมาก เพราะกล้วยก็สุกงอมแล้วค่ะ นี่เราจะใส่น้ำตาลลงไปก็จะเป็นเกลือค่ะ ครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็ใส่กะทิ ใส่มะพร้าวขูด อีกส่วนหนึ่งเราก็เอาไว้ โรย นึ่งกับเกลือมาคลุกตอนที่เรานึ่งขนมสุกแล้วนะคะ สุดท้ายก็ใส่สาคูนะคะ สาคูนี้เราจะล้างผ่านน้ำ1 ครั้งก่อนนะคะ เราไม่ล้างผ่านน้ำมันก็จะไม่สุกค่ะ นี่ค่ะสาคูเราล้างผ่านน้ำ1 ครั้งแล้วค่ะ ใส่ลงไป นี่เสร็จแล้วสำหรับการผสม แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เข้ากันแล้วเราก็จะนำไปนึ่งค่ะ การนึ่งนี้เราก็ ใช้ถาดนึ่งทาถาดด้วยน้ำมันก่อนเพื่อไม่ให้ขนมติดถาดนะคะ ทาถาดด้วยน้ำมัน แล้วเราก็ไป นึ่งใน ไฟที่ร้อนนึ่งประมาณ30 นาทีก็จะสุกค่ะ เมื่อสุกแล้วเราก็ยกลงพักไว้ให้เย็นแล้วก็ตัดเป็นชิ้นๆตามต้องการ แล้วก็มาคลุกกับมะพร้าวที่นึ่งใส่เกลือไว้อีกครั้งหนึ่งก็เป็นว่าจัดเสิร์ฟได้เลยนะคะ ลองทำดูนะคะ